จริงเชื่อเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง แล้วคุณ XX อ่ะคุณ XX อยู่ไหน
คุณเอ็กซ์อยู่ห้องเขา
อ๋อหมายถึงว่าห้องซ้อม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบมีการแบบว่าแบ่งห้องซ้อมกันเป็นแต่ละ
เนี่ย
ใช่
คนเนี่ยเป็น part แบบ
unit สายร้องซ้อมเต้นด้วยกันเนี้ย
ใช่ใช่
เติร์ดคุณเติร์ดคุณเห็นไหม ต้อง keep character ให้ได้แบบแจ็คกี้เขานะครับคุณอย่าหลุดโป๊ะแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่เคยหลุดเลย <laughs> หนีแล้ว
อ๋อโอเค
คิดถึงพี่ไอซ์ครับ
ตอนนั้นตอนนี้กี่โมงอะที่นนท์เอ้ยที่โฟโนล็อกอะ
ที่พอหลอกตอนนี้5 ทุ่มแล้วครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ใช่พอดี
โฟนหลอกมันไกลช่วงเนี้ยมันแบบ
อืม
อ๋อเหรอโอเค
เหมือนพอตึกเลื่อนออกไป time zone มันก็เปลี่ยนไง
อืม
อ่า
มันข้ามเส้นแบ่งเวลามาไงเออนิดนึงนะเนาะ
ก็เออมันก็จริงแหละเนาะ
เออ
มันเลือก ไกลแหละเนาะ
ร้องเพลงเพราะจังครับ
จริงนะครับ
อยากร้องเพลงด้วยจังเลยครับ อยาก featuring กับพี่ไอซ์อะครับ
จริงป่ะ ไหนร้องหน่อยดิ ขอแบบสักนิดนึง
เอาเพลงอะไรครับเพลงอะไร
เพลงคุณก็ได้
เอาเพลงคุณสิครับผมมาเป็น
เห็น
guest คุณผมก็ต้องร้องเพลงคุณสิครับ
แต่มันจะ delay อะสิมันจะ คุณต้อง คุณแจ็คกี้คุณต้อง a cappella แล้วแหละ ไปสองคนสองคนเร็ว
เพลงอะไรอ่ะ
ขอหน่อย โชว์ในไลฟ์นี้หน่อย
Request มา request มา
เพลงอะไรอ่ะ
คุณปาริส
Hidden Track please
Hidden Track เหรอ
I love that song ชอบมาก
พี่
โอเคโอเค
ไปแอบ
ร้องไงนะ
ไป
เวอร์ชันไหนมาเวอร์ชันไหนไม่มี
เอาเวอร์ชันไหนอะไรไอ้
บอก
ไม่มี
ไม่บอก เดี๋ยวมันจะ spoil กันเกินไป
มีเวอร์ชันเดียว
อ๋อมีเวอร์ชันเดียวเหรอโอเคโอเค
อืม
เออ มีเวอร์ชัน MV เวอร์ชันเดียว
ไหน เร็ว ช่วยทำมาหากินหน่อยเนี่ย
โอเคอ่ะอ่ะ
อ่า
<coughs>
<coughs>
ใครจะร้องก่อนใครจะร้องก่อน
อ่าเราลองแค่ท่อนเดียวนะ
เอา verse ถึง hook จบพอ
เอาท่อนที่ง่ายๆตอนนี้ไม่ค่อยมีเสียง
เออ ก่อน
โอเคมา
มันก็อาจจะเป็นเพราะสายตา ที่มันอาจแสดงความรู้สึก ที่ฉันเก็บมันไว้ข้างในสุดอะไร ของหัวใจ
ต้องแกล้งทำว่าฉันไม่ไหวหวั่นแต่ก็เก็บอาการไว้
Yeah.
ไม่
ไม่ได้
ได้
และก็คงจะทำให้เธออยากรู้ว่าฉันเป็นอะไร
เธอบอกเธอเธอต้องสัญญามาก่อน
เธอต้องสัญญามาก่อน
จะเก็บมันเอาไว
เอาไว้
้ ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน
เราสองที่รู้กัน
ได้ไหม ได้ไหม สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้
ทุกคำนับจากนี้
มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ในเวลาแล้วที่จะให้
แล้วที่จะให้เธอ
ยังไม่หยุดอีก
ประมาณนี้ประมาณนี้
Thank you thank you thank you รู้ว่าคุณจะรู้ว่าน่าจะแบบซ้อมกันอย่างหนักหน่วง
โอเค
หน่วงเลยครับตอนนี้
ช่วงนี้
ครับผม
หนักหน่วงจริงเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้น ขอให้สู้ๆนะ
ได้ครับ
รอนะ
ขอบคุณครับ
ตาม สู้นะจ๊ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะ
เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ได้
โอเค
ไปก่อน แล้วบาย
See you bro
พวกผมขอตัวไปซ้อมเต้นที่โฟโนล็อกต่อแป๊บหนึ่งนะฮะ เยอะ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 
จ้า แม่งมีคนถามเต็มเลยโฟโนล็อกหนาวไหม
<laughs>
ช่วงนี้นิดหน่อยเปิดแอร์เย็น
ใช่เขาเพิ่งล้างแอร์มาคือแบบเพิ่งช่างแอร์เพิ่งมาแบบล้างแอร์เป่าฝุ่นที่แอร์ออกมาเมื่อกี้
โอ้โห เย็นเลยเย็นเย็นแบบโอปป้าเลย
อืม
เฮ้ยโฟโนล็อก artist join ว่ะ
ไอ้ยา
ตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปร้องเพลงต่อนะ
ประมาณนี้วันนี้
thank you
โอเค see
ครับ
ทอม thank you
you
see you ครับ
บ๊ายบาย
เจอกันนะ
บ๊ายบาย
จ้าจ้า
บาย
บ๊ายบาย
บาย
เย้ โหเป็นไงฮะ เป็นไงฮะ เขามากัน